สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราก็เข้ามา สวนยางพารานะครับ เล็กนะครับคุณผู้ชม สวนเล็กอยู่นะครับ ช่วงนี้เราปลูกที่นาแบบนี้ต้องดูแลเรื่อง น้ำนะครับ เพราะว่าเขาเริ่มโตแล้วครับ เพราะว่าถ้าไม่รดน้ำถ้าเกิดว่า ปีนี้ ปีหน้านะครับฝนเข้ามาช้าเนี่ย ถ้าเดือนพฤษภาฝนไม่เข้ามาเนี่ยเราลำบากแน่ครับอย่างน้อยให้เขา มีชีวิตที่ยืนยาวต่อไปถึงเดือนพฤษภาหรือมิถุนานู่นนะครับ ปีหน้านะคุณผู้ชมนะเราไว้ใจไม่ได้ครับ ปีหน้าหน้าฝนมันจะมาตรงไหมนะครับ เดือนเมษาจะมีฝนหรือเปล่านะตรงนี้นะที่นาแบบนี้ต้องใช้น้ำนะ ทีแรกผมก็คิดว่าคงจะ7 วัน7 วันก็1 อาทิตย์นะเข้า1 ครั้งนะคุณผู้ชม แต่ไม่ไหวครับผมมาดูแล้ว อากาศแห้งแล้งครับ น้ำหมอกก็เลี้ยงไม่พอนะครับ น้ำหมอกมันไม่ลงถึงพื้นนะ มันได้กินน้ำหมอกมันได้กินแต่ใบนะครับ แต่รากมันไม่ได้กินนะ นี่พอดีปีนี้ น้ำมันเยอะนะคุณผู้ชมดูน้ำในลำห้วยแบบนี้นะ ในน้ำแบบห้วยแบบนี้นะคุณผู้ชมมันน้ำมันเยอะ น้ำมันไหลดีอยู่ครับ เราก็อาศัยช่วงนี้แล้วครับอย่างน้อยถ้าเขาไหลเดือนไปถึงเดือน ปีหน้ามกราเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ แต่เราก็หาน้ำ ประปาที่บ้านมาเสริมเอานะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมเอาน้ำที่บ้านประปามาเสริมแล้วนะครับ เขาก็หมดไป5 ถังนี่เราเสร็จไปครึ่งสวนแล้วครับคุณผู้ชมนี่นะครับ เราจะลงไปริมห้วยแล้วครับ เพื่อจะเอาน้ำมาใส่ ในถังเพื่อจะไปรดน้ำต้นยางพาราเล็กต่อนะครับ นี่เราก็ทำกลวยแบบนี้คุณผู้ชมนี่มันเป็น ถังน้ำที่เขาขายเป็น5 ลิตรนะ เราก็หาโลหะนะนี่ไม่เป็นอลูมิเนียมนะ หรือจะเป็นท่อ PVC ก็ได้นะท่อ PVC ประมาณสัก1 นิ้วนะ แล้วก็สอดเข้าไปแล้วก็ยิงรีเวทเนี่ยครับรีเวท2ตัวมันก็อยู่แล้วนะที่พอดีผมมี ของใช้เป็นท่ออลูมิเนียมนะครับ แต่ถ้าเป็น PVC ก็ได้อยู่นะ มันสะดวกสบายนะมันไหลลงไวมากนะครับคุณผู้ชมก็ถ้ากลวยแบบนี้มันไหลลงไวนะแต่กลวยที่มันเขาขายมันรูมันเล็กนะไหลลงช้าครับมันเสียเวลาครับ ล้มแล้วคุณผู้ชม มันล้ม ตั้งให้ดีๆหน่อย เราก็เก็บเข้าใส่ รถกระบะของเราครับคุณผู้ชม <laughs> รถกระบะมอเตอร์ไซค์นะครับ เรียบร้อยครับ ผมว่าน่าจะประมาณสัก 10 ถังอาจจะเสร็จนะครับคุณผู้ชม เพราะว่า 5 ถังนั้นมันเสร็จไปครึ่งสวนแล้วครับ ก็เนื้อที่ก็ที่จะรดน้ำเนี่ยก็ประมาณ 2 ไร่นะครับ 2 ไร่แล้วก็ คงจะ 3 วันเข้าหนึ่งครั้งนะคุณผู้ชม ถ้าปล่อย 7 วันไม่ไหว <laughs> คลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ